ที่จริงสภาพแห่งการทำกรรมเนี่ยมันมีความวิจิตรบรรจงต่างกันจริงๆในขณะที่ฟังธรรมะด้วยกันเนี่ยสังเกตดูสิสภาพจิตก็ดีการระลึกก็ดีการมนสิการการใส่ใจก็ดีความปราณีตวิจิตรบรรจงก็ดีหรือความบางทีก็ปล่อยเฉยๆไปงั้นเคยเป็นไหม ฟังแล้วก็ปล่อยไปท่านจะพูดอะไรเรื่องท่านฟังบางทีฟังแบบเบาๆด้วยนะ กลัวมันจะอินเข้าไปแล้วกลัวเราจะศรัทธามันจะเยอะอะไรก็แล้ว มันคือมันฟังแบบเบรกตัวเองอ่ะเฮ้ยไม่เอา มันรู้สึกว่าฟังกลัวมันจะซึมใครเคยเป็นไหม ฟังแล้วก็รีบหาเรื่องอื่นทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คือคือคือไม่อยากมันดูดฟึบเข้าไปอะ อะไรทำให้เรากลัวปัญญา อะไรทำให้เรากลัวศรัทธา อะไรทำให้เรากลัวความเพียร อะไรเป็นเหตุทำให้เรากลัวการจะมีสติตั้งมั่น กลัวการมีสมาธิมั่นคง กลัวการรู้เข้าใจอย่างถ่องแท้อะไรเป็นเหตุทำให้เรากลัวกักเอาไว้อะไร มันมีตรงนั้นจริงๆนะไอ้ตัวทิฏฐิตัณหามานะทิฏฐิอุปาทานเนี่ยตัณหาอุปาทานเนี่ย มัน มันไม่กล้า มันไม่กล้า เอางี้พระทุกรูปที่นั่งฟังนี้เนี่ย หรือว่าเออเนี่ยอุบาสิกาอุบาสก อะไรที่ว่าหรือพวกเราเนี่ย จริงๆเนี่ยพวกเรามีศักยภาพมาก มีศักยภาพไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ แต่เราเนี่ย ใช้ศักยภาพในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ย บางคนไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งต่างจากเวลาเราไป ล่าเริงสนุกสนานหรือไปเที่ยวไปอะไรเนี่ย เราเราทำแบบ สุดลิ่มทิ่มประตูเลยทำเต็มที่เลย นี่เรื่องจริงฉันเห็นฉันเห็นมาแล้ว ฉันเห็นมาแล้วฉันก็สังเกตมาตลอด เวลาเขาฟังธรรมะกันเนี่ย เขาจะฟังกันแบบกลัวกล้ากล้ากลัวกล้ากล้า แต่ถ้าหยุดฟังธรรมะแล้วเขาคุยอะไรกันหรือเขาสนุกสนานเรื่องอะไรเขาเนี่ย เขาพูดแบบลืมตัวเลยอะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นแบบลืมตัวทำอะไรแบบลืมตัวทำแบบทุ่มเทเต็มที่เลย แต่พอมาเรื่องของพระธรรมเนี่ยเขาจะ ทำแบบกล้าๆกลัวๆเขาไม่ทุ่มไม่ปล่อยใจเต็มที่หรอก เขาไม่ปล่อยใจเต็มที่เลย เขาหวาดระแวงปัญญามาก หวาดระแวงกุศลมาก เขารู้สึกว่า ถ้าเขาทุ่มไปในกุศลเต็มที่ หรือทุ่มศักยภาพเต็มที่อย่างยกตัวอย่างเช่นพระ นะครับ หรืออุบาสกอุบาสิกาเข้ามาในพระธรรมวินัยเนี่ย เขาเขาไม่ แทนที่เขาจะทำหรือประพฤติปฏิบัติอะไรได้เต็มที่หรือผลักกุศลออกมาให้เต็มที่เนี่ย เขากักไว้ตั้งเยอะ เขาทำนิดเดียว อามาก็เป็นมาแล้ว เรื่องนี้แต่ก่อนอามา ถูกเรื่องถูกตัณหามานะทิฏฐิมันเคี้ยวกินไง มีศักยภาพตั้งเยอะแยะอามาก็ ดูธรรมะนิดหน่อย แล้วก็ไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิไปฝึกตนเองแล้วก็ไปสอนนิดหน่อย ไม่ทำเต็มที่ด้วย ไม่ได้ทุ่มเทในการทำเต็มที่ด้วย ไม่ปล่อยใจไม่ปล่อยศรัทธาไปในพระรัตนตรัยเต็มที่ด้วยมีกักไว้กักไว้เป็นระยะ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  เนี่ย เป็นแบบนี้ แล้วแล้วเรารู้สึกเราจะอายเขาด้วยนะ ถ้าจะมีใครมาบอกว่า โอ้ เป็นคนวัดเนี่ย หรือบางทีไปปฏิไป ศึกษาอะไรต่างมากๆแล้วถ้าเป็นโยมผู้หญิงเขาเรียกแม่ชี โหยอายมากเลยครับว่าแม่ชีเนี่ยอายมาก มันน่าอายเขาว่างั้น ไม่อยากเป็นด้วย เขาพูดอย่างดูหมิ่นว่างั้น เอางี้ ศักยภาพของพุทธบริษัทจริงๆแล้วถ้าทุ่มเทในการศึกษาปฏิบัติจริงๆคิดว่า สามารถจะเข้าถึงธรรมะได้ทุกระดับไหม ทุกระดับ เข้าได้จริงๆ เพียงว่าอย่าเอาทิฏฐิตัวเองมากั้น พระพุทธเจ้าว่ายังไงตามนั้น ตามนั้นจริงๆ พระเจ้าบอกให้ปล่อยศรัทธาไปที่ตถาคตที่พระสัพพัญญุตญาณที่พระพุทธเจ้าปล่อยไปเลย นะ แบบไร้ขีดจำกัดจริงๆด้วย แล้วก็ทุ่มเทขวนขวายจริงๆมันไปจริงๆนะ มนุษย์เนี่ยไปเลย และโดยไม่ห่วงนะว่าถ้าเราถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวลูกหลานจะว่าเราบ้าไหมอะไรไหมเนี่ย เออว่าไปเที่ยวไม่กลัวคนเขาว่าบ้า ไปดูหนังฟังเพลงสนุกสนานไม่กลัวว่าเขาว่าบ้าแต่พอเราจะพอฟังธรรมะโอ้โหเกินไปแล้วเนี่ย บางทีไปเรียนใช่ไหม ไปติววิชาต่างๆเหล่านี้ จะไปทำวิทยานิพนธ์โอ้โห ทั้งวันทั้งคืนทำใหญ่อย่างก็เมียทำทำโอ้โหแต่เอาเป็นเอาตายวันละเจ็ดแปดชั่วโมง นี่ไม่กลัวว่าเขาว่าบ้า เห็นไหมขนาดนั้นเลยนะ มันตรงกันข้ามหมดเลยเดี๋ยวนี้นี่เป็นแบบนี้ แล้วแล้วแล้วยังบอกเลยนะว่า ทำไมต้องฟังธรรมะขนาดนี้ ฟังนะ แต่พอฟังเรื่องกามคุณเนี่ยไร้ขีดจำกัด ไร้เลยไร้ขีดจำกัดเลย ฟังได้แต่เช้าจดเย็นเคยเคยเห็นคนบางคนฟังเพลงไหม อามาก็ไปบิณฑบาตทุกวันเนี่ย ที่ไปเดินบิณฑบาตเนี่ยเปิดเพลงทุกวัน พวกขายของพวกอะไรต่างๆเนี่ย เซเว่นเนี่ยไม่มีเลยเพลง ตลอดมาก็ต้องไปยืนต่อหน้าเซเว่นอยู่ เดี๋ยวนี้ไปบิณฑบาตมันลำบากเนี่ยไปที่อื่นตลาดมันแทบไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้คนเข้าเซเว่นกันมาก็ยืนดักตรงนั้น <laughs> ไปยืนดักว่าเออจะได้คนได้ทำบุญใช่ไหม ได้เจริญกุศลหรือได้ได้เผยแผ่ได้ได้สนทนาธรรมะได้โยมโยมได้เห็นกุศล โยมก็เดินตึ๊ดๆไปเดินไปเดินมาเดินมาเดินมาแล้วก็ผ่านเข้ามาก็ ลงมาใส่บาตรนานๆก็เจอสักทีหนึ่ง เดินสิบคนมาใส่ได้คนนึง เป็นบุญแล้วได้ ก็ได้สนทนาที่ ได้สนทนาได้บอกธรรมะเขาเออโยมเป็นไง เออได้คุยนิดๆหน่อยๆถ้าเป็น ช่วงจะสิ้นเดือนเนี่ยโอ้ค่อยชั่วหน่อยโยมใส่บาตรกันเยอะหน่อย ยิ่งก่อนวันหวยจะออกเนี่ยคนจะใส่บาตรเยอะ พอหลังจากนั้นไปแล้วไม่ใส่ยาวเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะครับผมบิณฑบาตมาผม ผม พอวันหวยจะออกเนี่ยโอ้โหมารู้สึกอธิษฐานนานเป็นกรณีพิเศษ มานึกในใจว่าผิดหวัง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 มานึกเนี่ย เขาเขาเดือดร้อนเขาเรื่องเงิน เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องปัญญาเขาเขาไม่อยากได้ปัญญาเขาอยากได้เงิน เขาเขาเดือดร้อน ชีวิตเขาต้องต้องหาเงินต้องกินต้องใช้เขาวางไปใช่ไหมล่ะ เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องปัญญา เขาคิดว่าเขามีปัญญา เขาไม่ได้คิดว่าเขาไม่มีปัญญานะครับ ที่เขาดำเนินชีวิตทุกวันนี้อย่าไปบอกว่าเขาไม่มีปัญญานะเขาโกรธแล้วตายเลยนะ ถ้าบอกคุณมีกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิไหม เขาไม่รู้เรื่องนะปัญญาที่เข้าไปรู้เรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องกรรมและผลของกรรม รู้จักกรรมบทอกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบทไหมชัดไหม รู้ชัดแค่ไหน รู้ว่าสัตว์กำลังทำกรรมรับผลของกรรมเนี่ยในแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยทำกรรมอะไรอยู่รับผลกรรมอะไรอยู่รู้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้ และกรรมที่กำลังได้รับอยู่นั้นเนี่ยมันและเราจะมีปฏิกิริยาในการที่จะปฏิบัติต่อ ต่อผลของกรรมอย่างไรไม่รู้ จะวางท่าทีทางใจยังไงจะประโยชน์จากการอย่างยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้พระก็ถามว่า คนบางคนเกิดมาตาบอด ข้างหนึ่ง คนบางคนเกิดมาขาพิการคนบางคนเกิดมา หัวใจทำงานไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เถอะอวัยวะบกพร่องทั้งหลายบางคนก็ดู ส่วนนั้นสมบูรณ์ส่วนนี้ไม่สมบูรณ์เนี่ย มันมาจากอะไรอ๋อมาจากกรรมเบียดเบียนสัตว์รังแกสัตว์อะไรว่าไป แล้วได้สิ่งของเหล่านี้มาแล้ว เราจะต้อนรับ หรือวางท่าทีทางใจต่อผลของกรรมนี่ยังไง หดหู่ท้อแท้เซ็งเบื่อหน่าย ประชดชีวิต ใช่ไหมโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ เราเกิดมาแล้วรู้สึกเราเป็นปมด้อยอ่ะ เป็นปมด้อยเช่นอามาเกิดมายากจนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยอามาเห็นหมดแล้วโอ้เขามองเป็นปมด้อยกันนะ เป็นบ้อยโชคชะตาเราเกิดมายากจนยอมจำนนอยู่เงี้ย เอออามาก็เห็นอย่างนี้มาตลอดเลยนะโอ้ยอมจำนนนะ เกิดมาพิกลพิการก็ยอมจำนน เนี่ยยอมจำนน เกิดมา อยู่ในครอบครัวแตกแยกก็ยอมจำนนเกิดมาพ่อแม่ตบตีกันก็ยอมจำนนเกิดมาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ยอมจำนนอยู่อย่างเงี้ย ทั้งๆที่ไม่เข้าใจเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องกรรมและผลของกรรมแล้วก็ปฏิบัติต่อกรรมผิด แท้ที่จริง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมาด้วยบุญของเราใช่ไหม บางคนกลายเป็น มีปฏิกิริยาต่อ คือปฏิบัติต่อ พ่อแม่ปู่ตายายายญาติมิตรทั้งหลายผิดเลยทีนี้ แทนที่จะ เออเอาประโยชน์กับมัน เช่นตาบอดข้างหนึ่ง เฮ้ยยังมีอีกข้างหนึ่งเอาละ เรารู้แล้วว่ากรรมอะไรมันทำที่เป็นเหตุเนี้ย เราจะเราจะเอาการตาบอดข้างหนึ่งมาเป็นอุปกรณ์ในการบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาเนี่ยโหมันได้เพียบเลยนะ เออมันยังมีโอกาสตรงนั้น หรือว่า จนก็ดีลำบากก็ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าลองลองเข้าใจกรรมและผลของกรรมว่ามันมาด้วยกำลังบุญของเราที่ไม่สมบูรณ์ กรรมของเราที่ไม่สมบูรณ์ แต่มันมาแบบนี้แล้วมันเป็นโอกาส ถ้าไม่เจอแบบนี้แล้วขันติบารมีจะเกิดยังไงวิริยะบารมีจะเกิดยังไงสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีเป็นต้นจะเกิดยังไงโอ้มันได้อีกเพียบเลย มันกลับรู้สึกว่า ขาขาดก็ยังบรรลุได้ใช่ไหม เสือกัด หรือว่าพิกลพิการยังสามารถขวนขวายจนสามารถ เห็นความจริงของชีวิตเป็นต้นได้เนี่ยมันมันได้ประโยชน์หมดเลยนะ ซึ่งเราไม่เข้าใจเรื่อง กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ รู้จักสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสัมมาทิฏฐิรู้จักมิจฉาทิฏฐิว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิความรู้ของเธอ เป็นสัมมาทิฏฐิ เพียรพยายามในการที่จะออกจากมิจฉาทิฏฐิเพื่อเข้าถึงสัมมาทิฏฐิความเพียรนั้นเป็นสัมมาวายามะมีสติในการที่จะระลึกเพื่อจะออกจากมิจฉาทิฏฐิเพื่อเข้าถึงสัมมาทิฏฐิเรียกว่าสัมมาสติ ใช้สัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสติแวดล้อมคล้อยตามสัมมาทิฏฐินั้น ศึกษาเข้าใจให้ชัดในสัมมาทิฏฐินั้น แล้วก็เข้าใจให้ชัดมิจฉาทิฏฐินั้นปิดกั้นไม่ให้มิจฉาทิฏฐิเข้าสู่กระแสชีวิตเปิดโอกาสให้สัมมาทิฏฐิทุกระดับให้เข้าสู่กระแสชีวิตแล้วก็พัฒนาให้ถึงสัมมาทิฏฐิให้เจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงโลกุตระสัมมาทิฏฐินั่น เนี่ยขนาดนั้นเลยใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนี้ชัดนี่ อันนี้ชัดแล้วไม่รู้สึกว่าไม่มีอะไรขัดขวางได้เลย ไม่มีอะไรขัดขวางได้เลยเราคิดอย่างนั้นไหม รู้สึกมีกำลังใจมีพลังอย่างมากเลยยิ่งเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรแหมมัน รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น ใช่ไหม